อาริกาโต สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องวาวาซากุระ Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะวาวานะคะก็จะมาแจกโรงอาหารใหญ่กันนั่นเองค่ะทุกคนโอเคค่ะ เข้าไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะคะ ว่าวาวาสร้างเองค่ะนี่ เป็นป้ายบอกนะคะ นี่พอเข้ามาข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่กินข้าวของเด็กนักเรียนนะคะทุกคน นี่ ถ้าโต๊ะไม่พอนี่ นั่งตรงนี้เลย อีอี <laughs> นี่นั่งตรงนี้เลยนะคะสำหรับคุณครูนะคะ ทุกคนนี่ ตรงนี้เอาไว้นั่งสำหรับคุณครูนะคะ ตรงนี้แบบเป็นที่นั่งสำหรับคุณครูนะคะ เอาไว้เฝ้านักเรียนนะคะ ก็จะเป็นแบบโต๊ะกินข้าวนะคะ โต๊ะกินข้าว10 กว่าอัน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ทำอาหารของพ่อครัวแม่ครัวนะคะ นี่ ก็จะมาปิดได้ด้วยมีสองสีนะ พอเข้ามานี่แฮมเบอร์เกอร์ใครอยากกินแฮมเบอร์เกอร์มาเลย มีสองอันมาแย่งกันเลยนะจ๊ะ oh my god อันนี้ก็จะเป็นแบบซิงค์ล้างจานนะคะทุกคนนี่ จะมีตู้เย็นอันนี้ก็จะเป็นแบบตู้ใส่พวกจงจานนะคะทุกคน นี่ ก็จะมีอาหารซีฟู้ดแล้วก็มีเค้กนะคะ มีส้มแฮมเบอร์เกอร์แล้วอะไรเนี่ยชานมไข่มุก มั่วๆเอา อันนี้ก็จะเป็นชานมไข่มุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ก็จะเป็นส้มอาหารซีฟู้ดว้าว นี่นักเรียนมาแย่งกันตรงนี้เต็มเลยเพราะว่าอาหารเต็มเลย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเค้กอีกแล้วนะคะทุกคนนี่ มีโซนเค้กสองฝั่งนะคะสองฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่แค่ด้านไม่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เข้าไปดูข้างในกันเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างในให้ดูแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ ทีเด็ดเลยอันนี้วาวาตั้งใจสร้างมากทีเด็ดเลยค่ะทุกคน บินขึ้นไป นี่ค่ะทุกคนเป็นพัดลมเพดานนั่นเองค่ะทุกคนใครเวียนหัวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เป็นพัดลมเพดานนะคะทุกคน ใช่โรงอาหารก็ต้องมีความเย็นนะถ้าไม่มีความเย็นนี่คือร้อนตายอัดอยู่เนี้ย <laughs> ก็เสริมพัดลมให้นะคะทุกคนนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับโรงอาหารวาวานะคะอ่ะเดี๋ยววาวาจะมาแจก ID กันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนสำหรับ ID สำหรับ ID โรงอาหารนะคะทุกคนนี่ ก็สามารถจดตามกันได้นะคะทุกคน โอเคค่ะตามไปปิดคลิปกัน สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของวาวาซากุระ Channel ด้วยนะคะ และถ้าใครยังไม่มาติดตาม ฝากมาติดตามวาวาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้วาวาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ love love นะคะ